Fucking crazy shit.
เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายอาติปะแปนะกับเกม Sword and Magic นั่นเองครับผมสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมมือถือจากค่ายของเกาหลีนะครับเป็นเกมที่โด่งดังมากในเกาหลีนั่นเอง ถ้าถามว่าเกมนี้เป็นเกมแนวไหนนะครับเกมนี้เป็นเกมแนว MMORPG ผจญภัยเก็บเลเวลหาของแล้วก็ลง dungeon นั่นเองแหมก็เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกมนี้ก็มีภาพที่ค่อนข้างจะสวยมากนะครับแหมน่าสนใจจริงๆครับผม ผมเจอเกมนี้นะเพราะว่าผมเห็นแทยอนเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองครับผม <laughs> สำหรับเกมนี้ก็มีคนไทยเล่นอยู่พอสมควรนะครับมาเซิร์ฟที่ 20 เห็นว่ามีคนไทยเล่นอยู่เยอะ นี่แหละครับ นี่ก็คือการเลือกเซิร์ฟเวอร์นั่นเองผมเลือกเซิร์ฟเวอร์ 20 ครับ โอเค เริ่มกันเลย นี่เลย โอ้โห นักดาบ มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ตัวละครแรกก็คือนักดาบนั่นเองครับผม โอ้โหท่าทางจะมีพลังโจมตีที่แข็งแกร่งนะครับ ต่อไปก็คือ โอ้โห ดาบคู่ โอ้โห สุดเท่เลยครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีแต่ตัวผู้ชายนะครับ ต่อไปก็คือ โอ้โห จอมเวท Doctor Strange หรือเปล่า <laughs> นี่มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงนั่นเองเหมือนกับเป็นจอมเวทน้ำแข็งเลยนะครับ โอเค ตัวต่อไปล่ะโอ้โหลอยได้ด้วย <laughs> พลังสีม่วงซะด้วยนะอันนี้ก็มีแต่เพศผู้หญิงนะตัวต่อไปก็คือ โอ้โห ธนูวิหกน้ำแข็ง <laughs> ตัวนี้ท่าทางจะเป็นตัวโจมตีไกลนะตัวนี้ก็คือผู้หญิง แล้วก็ผู้ชายนะแหมธนูสีเขียวเลยครับผม ตัวที่เราจะมาเล่นนั่นก็คือตัวผู้ชายดาบคู่นั่นเองนะท่าทางจะโจมตีไวน่าดูครับผม เลือกเล่นเลย โอเคครับ เล่นไม่ยากครับผม อุ้ยตัวแดงๆ มาสิ
다른 종족 에 의해
ใช้ skill พัวเข้าไป
마주옥이 되 지 않기 위해
<laughs> เอาละครับ ดู skill หน่อย skill อะไรไม่รู้ หมุนตัว อ๋อกลิ้งครับกลิ้ง เอาละ เฮ้ยเชับนี่
공간에
โอ้โห
세상의 지 배권 을
ตายเลยครับ 3 ตัว ตอนนี้ก็
수 만 년 동안
เฮ้ย
무수한 영웅들을 목
ที่นี่มัน ที่ไหนกันแน่
세인트 마운 테인 정상에서
<laughs> ไม่รู้เลยครับ โอ้โหรู้สึกว่า
결 정이 벌어 졌네.
เจอกับตัวแดงๆนะ
심 원의 경주
สงสัยจะเป็นปีศาจที่
영혼력을 수 행한 새 전사 존재 가 되었 다.
ยึดครองโลกอ้าวตายแล้วเหรอ <laughs> คนนี้คือใครเอ่ย มีบอสให้ปราบด้วยเหรอเอาละครับ โจมตีโจมตีเสียงฟันได้แบบเร้าใจมาก เฮ้ยชึบนี่จุงหมาครับ จุงหมา นี่แน่ฟันเลยครับ ใครจะตายก่อนกัน เฮ้ย มีให้กดด้วย โอ้โหกดไม่ทันเรียบร้อยยังทันอยู่ <laughs> มีอย่างนี้ด้วย ก็ไม่บอก เรียบร้อย
참혹한 대가 를 치를 뿐 이 야.
แม่มันมากครับผม ตายเลย
승 리를 거둘 수 있었다.
ความมืดก็ได้หายไปจากโลกนี้ อันนี้แปลมั่วนะ <laughs> โอเคครับ โอ้โห มีการตั้งชื่อตัวละครครับผม ป๊อปปี้ดูครับผม <laughs> ชื่อบ้าอะไรวะเนี่ย โอเค เลือกเลยครับ
빨리 일어나.
สวัสดีจ้าแม่สาวน้อย
오면 되 니?
นี่เกมมือถือเหรอเนี่ย อย่างกับเกมคอมเลยครับผม ตอนนี้ก็คุยภาษาเกาหลี นี่อะไรเอ่ย 2.5D ครับ เอาเป็น3มิติแล้วกัน เริ่มมาเขาก็ โอ้โห ดูสิครับ เก็บอาวุธหน่อยสิ ปึ๊บเรียบร้อย EXP บานโอ้ยได้ดาบคู่ไปแล้วครับ สวมใส่เลยนี่แหละครับตอนนี้ ถืออาวุธครับผม รู้สึกว่า skill ต้องทำการปลดล็อกตามเลเวลนะครับ เฮ้ยทำไมเพลงมันเริ่มตื่นเต้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเหรอดูเหมือนว่า จะมีตัวให้เราต่อสู้ครับผมมาสิเพื่อนกดค้างครับผมนี่แน่ฟันโอ้ย เลือดกระฉูดนี่โอเคฟันเข้าไปฟันเข้าไปถอยได้ถอยได้ด้วยแน่นี่โจมตีแล้วก็มีหลบด้วยครับผม เฮ้ยอะไรวะอ๋อ skill ดึงโซ่ครับผมเอาละ ดึงโซ่แกจะไปไหนไม่ได้แล้วแกต้องอยู่ใกล้ฉัน <laughs> เอาละนี่ฟันฟันเข้าไป 3,000 4,000 แต่งตัวซะเท่เลยแต่ว่าไม่เท่าไรหรอก เรียบร้อย ตัวละครเราหน้าตาเท่มากครับผมEXP level 3เลยครับโอ้เป็นการสอนใช้ skill โจมตีกลุ่มนะครับเอาละเพื่อนโอ้โห <laughs> ทะลุตัวหลังเลยครับตอนนี้ก็ไปที่ quest ครับผมสามารถจิ้มตรงนี้แล้วก็ทำภารกิจได้เลยสำหรับเกมนี้ก็มีกลุ่มคนไทยนะครับSword and Magic กลุ่มสังคมไทยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีอะไรก็สามารถสอบถามได้ที่กลุ่มนั้นเลยนั่นเองเฮ้ยมังกร <laughs> ลืมมองหน้าจอเลยเว้ยมัวแต่พูดเฮ้ยสวัสดีเพื่อน แกนี่ก็หน้าตาดุใช้ได้นะเนี่ยขอฉันเข้าไปในตัวหน่อยนะ โอ้ ทะลุตัวมังกรเลยครับตอนนี้อย่าเพิ่งไปสนใจเลยครับโอ้โหมาถึงสะพานแล้วครับผมโอเคครับเฮ้ยเริ่มมี monster ไอ้โจมตีมา ไอ้กระรอกยักษ์ <laughs> เรียบร้อยโอ้โหหมีควายหมีดำอ่ะนี่แน่โอ้ย กระเด็นเลยครับผม ตัวนี้ห้าว ตัวนี้ห้าวมันบอกว่าห้าวตรงไหนวะเราอยู่เฉยๆแกก็มาตีฉันเอาละครับโจมตีโดยใช้โซ่ดึงเข้ามา <laughs> มานี่พวกมาเป็นสัตว์เลี้ยงฉันไม่ใช่ละโจมตีนี่โอ้โหโดนรอบตัว <laughs> โคสะใจเลย ฟาดเข้าไปฟาดไม่ยั้ง เรียบร้อยโอ้โห เอาละครับขอถอยก่อนตอนนี้ก็มีภารกิจให้เราทำนะมาดูหน่อยสิภารกิจอะไรเอ่ย เขาให้เรามาที่ตรงนี้ครับผม โอเค เฮ้ยมีคนกำลังสู้กับหมี เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองเพื่อนไม่ต้องห่วงเอาละนี่แน่ฟันเข้าไปจึ๊ก นี่ skill 3ดาวเอ้ยไม่ใช่ skill แบบว่าโจมตีหมู่ โอ้โหเรียบร้อยโอ้ยหมีไก่ล่างโอ้โหตัวเบลอเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น มีระบบล็อกอัตโนมัติโอ้ย ปลิวเลยเว้ย อุ๊ยอะไรวะป๊อปปี้ดูโอเคครับไม่ต้องห่วงฉันหรอก ฉันสามารถเอาตัวรอดได้ ภาคมัวครับผม ไหนดูสิภารกิจต่อไปเขาให้เราไปที่ไหนเอ่ยชายผ้าคลุมครับผม ดูเหมือนว่าจะไปอุ้ยมังกร โอ้โห ตัวเบลเลอร์เทอร์ ขอปราบแกหน่อย มา มังกร นี่เนี่ย โอ้โห สู้ได้เหรอวะ เฮ้ย ฉันไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไม่ใช่ Dragon Slayer เว้ย ใจเย็น นี่เน่ฟาดเข้าไป โอ้โห เลือดคูณ5ด้วยนะ โอเค ต้องห้ามเข้าไปในรัศมีที่มังกรมันจู่โจม โอเค เนื้อเรื่องก็ยังแปลไม่ได้ครับผม เพราะว่าไม่เคยเรียนเกาหลี <laughs> เกิดอะไรขึ้นเพื่อน ทำไมแกถึงเหนื่อยหอบขนาดนั้น โอ้โห มีคนแบบว่าโดนตัวอะไรไม่รู้จู่โจม โอ้ยมังกร มาแอบอยู่นี่นั่นเอง <laughs> มาแล้วเพื่อน เอาละ ลากลงมา โอ้โห โดนโดนโดนโอ้ยลอยลอยลอยนี่แน่แบ่งร่างครับผม เอาละครับ เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย <laughs> ไหนดูซิ เฮ้ย นก โอ้ย เฮ้ย มีขี่นกด้วย <laughs> แฮร์รี่พอตเตอร์เลยเว้ย ไหนดูซิ โอ้โห แล้วเองยืนขี่อย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> ไม่ล่วงเหรอวะ เจ้านกจะพาเราไปไหนเอ่ย บินทัวร์เลยครับตอนนี้ โอ้โห เฮ้ย มังกรบินตาม เอ้ย โอ้โห ด้านหลัง ระวัง เฮ้ย หนีให้รอด หนีให้พ้น นั่นแหละ มังกรมันบินช้าครับผม สงสัยจะรอดแล้วล่ะ <laughs> เรียบร้อย อุ๊ย โอ้โห Liberty City นะครับ เป็นเมืองที่สวยงามมากครับผม โอ้ ซูมเข้ามาใกล้ๆแล้วครับ ตอนนี้ตัวเราเล็กเท่ามด <laughs> โอเค ไหนลองพาชมเมืองหน่อยสิ น่า เฮ้ย นี่เกมมือถือเหรอเนี่ย ทำไมมันใหญ่จังวะ <laughs> สวัสดีครับ ไอหัวตั้ง คุยอะไรกันไม่รู้เรื่อง โอ้ย ขอบคุณที่เพิ่มความเร็วให้ผม เขารู้ว่าเราจะวิ่งชมเมืองนับก็เลย ให้ความเร็วมานั่นเอง โอ้โห NPC แต่ละคน ใช้ได้ใช้ได้ มี quest ให้เราทำครับผม อ๋อ ตรงไหนเอ่ย ตรงกลางครับ อ๋อ มาคุยกับอีเจคนนี้ สวัสดี อีเจดาบใหญ่ <laughs> เฮ้ย อะไร โอ้โห ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ โอเค หลบครับผม สามารถหลบได้ นี่ เป็นยังไงล่ะ skill หมุนตัวครับผม ฟาดจะตายละ ใช้โซ่ นี่แน่ กระชาก โอ้โห จะดึงไปไหนวะเนี่ย เรียบร้อย อาชีพนี้ก็ โอ้โห โจมตีเร็วใช้ได้นะครับ เฮ้ย มี item ให้ โอ้ มีการ์ดเหรอ ไหนดูสิ เรียบร้อย แม่ เป็นเกมมือถือที่เล่นได้เพลินนะครับ แล้วก็ภาพสวยใช้ได้เลย มันมีระบบอัตโนมัตินี่ก็ทำให้เราสามารถเล่นได้แบบว่าไม่ติดขัดนะครับ สวัสดีค่ะ คนนี้นี่แบบว่าน่ารักมากครับผม <laughs> โอเคครับ ไหนดูสิ เขาให้อะไรมาเอ่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นภารกิจประจำวันหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับผม โอเค วิ่งต่อไปเลยละกัน เพลงชิลมากครับผม แล้วก็บรรยากาศของเมืองนี่ก็สวยงามเรียบง่ายนะครับ นี่อะไรเอ่ย โอ้ย มีการบินยานอีกแล้ว <laughs> ทะยานไปเลยเพื่อน โอ้โห มีกลางปีกด้วยนะ กลางปีกหุบปีก สวัสดี อ๋อ ย้ายจุดได้ โอเคครับ โอ้โห มี set item ด้วย ได้สักชิ้นหรือยัง Trail of Destiny อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ มีเหตุการณ์ครับผม เอาละ skip แล้วก็เข้าไปลุยกันเลย อยู่ไหนละแกเอ๋ย โอ้ยไอจอมเวท เอาละ skill แรกปุ๊บ ตามด้วย skill 3เอาละโจมตีฟาดเข้าไป เรียบร้อยตายครับผม กิฟฟอนเหรอจ๊ะ สู้ไหมล่ะเจ้ากิฟฟอน โอ้โหเมื่อกี้ฉันยังขี่แกอยู่เลย เอาละเลเวล10ด้วยนะ โอ้โหเลือด12หลอด ใจเย็นใจเย็นลบลบลบเออ นั่นแหละหลบได้ ฟันเข้าไป ฟันเข้าไป เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนนี่ครับ ปักโซ่ จึกจึกจึกเลือดเหลือ10หลอดนะครับ ชัวชัวชัวเอาละเรียบร้อย เฮ้ย ให้กดอีกแล้ว เรียบร้อย perfect ชัวเข้าไป <laughs> โอ้โห ปัก คูณ2เลยทีเดียว หมุนตัว หมุนตัว ไม่ตาย ไม่โดน เรียบร้อยไอ้นก โอ้ย เหนื่อย <laughs> ภารกิจเสร็จสิ้น แม่หุยโอเค ดูของตรงไหนเอ่ย อ๋อ ของมันสวมใส่ทันทีครับผม ไหนดูซิ โอเคครับ อันนี้พวกนี้ก็น่าจะเป็นพลังป้องกันครับผม โอเคครับ นี่ก็คือระบบคร่าวๆของเกม Sword and Magic นั่นเองครับผม ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อีกหน่อยก็จะมีการ PVP ด้วยนั่นเอง รับรองว่ามันเลือดสาดกระจายแน่นอนครับผม โอเคครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนั่นเองครับผม ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนั่นเองสำหรับในตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวว่าจะลองไปเล่นตัวอื่นกันดูครับผม โอเคครับ ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ